อาหารน้องหมาง่ายๆมากันอีกแล้วค่ะ ไปทำตามกันเลย ดูมีส่วนผสมอะไรบ้างอยู่ในนี้แหละค่ะ อยู่ในคลิปวิดีโอนุ้ยลงไว้ให้แล้ว ไปทำตามได้เลย ถ้าใครชอบ ใครคิดไม่ออกว่าน้อง วันวันหนึ่งจะหาอาหารให้น้องหมาทานแบบไหน ก็เข้ามาชม เข้ามาติดตามพวกเราไว้ได้เลยค่ะ อยู่ใน playlist ก็จะมีค่ะ บางทีก็จะมีแบบซ้ำๆแบบเดิมๆ แต่เราก็จะปรับเปลี่ยนโดยการใส่ ผักลงไป และบางทีก็จะมีผลไม้เพื่อที่จะให้น้องหมาได้รับสารอาหารและวิตามิน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เราจะได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ชม